วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม เอาล่ะนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ในสรุปเรื่อง ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ต้องบอกว่ากษัตริย์ในสุโขทัยเนี่ยมีหลายพระองค์นะครับ ซึ่งผมได้ทำตารางสรุปไว้ดังนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ แต่วันนี้นะครับเราจะไปรู้จักประวัติและผลงานของกษัตริย์ที่สำคัญ 3 พระองค์นะครับ ในอาณาจักรสุโขทัยกันนะครับ แล้วต้องบอกว่าที่เพื่อนกำลังดูวิดีโออยู่นี่นะครับ เป็นรูปแบบของเกมด้วยนะครับ ลิงก์เข้าเล่นอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เล่นผ่านแพลตฟอร์ม Roblox นะครับ เอาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกันนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับว่าผมได้เลือกมาทั้งหมด 3 พระองค์นะครับ ที่มีความสำคัญในสมัยสุโขทัยนะครับ เราไปดูประวัติและผลงานของพระองค์แรกกันก่อนนะครับ พระองค์แรกนะครับก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ เป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงสุโขทัยนะครับ ก็คือมีความสำคัญในการที่เป็นคนในการก่อตั้งนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประวัติของท่านนะฮะ พ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ ท่านขึ้นครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 1781 ถึงปีพ.ศ. 1822 นะครับ โดยร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง ปราบขอมและตั้งกรุงสุโขทัยขึ้นเป็นอาณาจักรแบบอิสระนะครับ และท่านก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์พระร่วงนะครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่สำคัญในเวลาต่อมานะครับ ทีนี้มาดูในด้านของผลงานที่สำคัญนะครับ ก็คือท่านทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นอิสระจากอาณาจักรขอม คือสมัยก่อนต้องบอกก่อนว่าอาณาจักรขอมยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วสุโขทัยก็เป็นหนึ่งในเมืองของอาณาจักรขอมนะครับ แต่เราประกาศอิสรภาพแยกตัวออกมานะครับ แล้วก็ท่านวางรากฐานการปกครองแบบพ่อปกครองลูก กษัตริย์ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนะฮะ และท่านยังสร้างความมั่นคงให้แก่สุโขทัยและขยายอาณาเขตให้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าคนที่ริเริ่มนี่ถือว่าเป็นคนที่ทำการยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลยนะครับ เป็นคนที่น่านับถือและเราควรเอาเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งนะครับ และนี่ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ กษัตริย์ผู้ก่อตั้งกรุงสุโขทัยนะครับ ทีนี้เราไปดูกษัตริย์องค์ต่อมานะครับ กษัตริย์องค์ต่อมาที่มีความสำคัญมาก เรียกได้ว่าระดับชาติไทยของเราเลยนะครับ ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงสุโขทัยนะครับ และมีความสำคัญคือมีคำว่ามหาราชต่อท้ายนะครับ ซึ่งคำว่ามหาราชเนี่ยเราจะมอบให้กษัตริย์ที่สร้างผลงานที่แบบ สำคัญเรียกได้ว่าเป็นเหมือนการปฏิรูปประเทศเลยก็ว่าได้นะครับจะมีคำว่ามหาราชต่อท้ายนะครับ ดูประวัติของท่านนะฮะ ท่านทรงเป็นพระราชโอรสหรือเป็นลูกชายนะครับของพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็ครองราชย์ในระหว่างปีพ.ศ. 1822 ถึง 1841 นะครับและได้รับพระนามว่ามหาราชต่อท้ายนะครับเพราะว่า ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไว้นะครับมาดูว่าเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่ว่าคืออะไรนะครับ มาดูด้านผลงานที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือท่านประดิษฐ์อักษรไทยนะครับในปีพ.ศ. 1826 นะครับโดยการสร้างลายสือไทยนะครับดัดแปลงมาจากอักษรขอมนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของอักษรภาษาไทยที่เราใช้ปัจจุบันนั่นเองนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก 2 ขยายอำนาจนะครับในการปกครองอาณาเขตของสุโขทัยนะครับโดยครอบคลุมดินแดนไทยลาวพม่าและกัมพูชานะครับ เรียกได้ว่านอกจากที่ท่านจะทรงมีผลงานทางด้านการประดิษฐ์อักษรแล้วนะครับก็ยังมีผลงานทางด้านการขยายดินแดนด้วยนะฮะ ยังไม่หมดนะฮะ ผลงานอย่างที่3นะครับก็คือ ท่านมีระบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าพบกษัตริย์เพื่อร้องทุกข์ได้นะครับมีการบันทึกศิลาจารึกหลักที่1นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะฮะ4ท่านทรงสนับสนุนพระพุทธศาสนานะครับส่งเสริมให้ประชาชนทำบุญสร้างวัดแล้วก็ทนุบำรุงศาสนานะครับ แล้วก็ไปอัญเชิญนะครับพระสงฆ์นะครับจากลังกานะครับมาเผยแพร่ศาสนาพุทธนั่นเองนะฮะ ยังไม่หมดนะฮะแล้วก็มีผลงานอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ท่านได้มีผลงานทางด้านเศรษฐกิจและการค้านะครับโดยให้ประชาชนสามารถค้าขายได้อย่างเสรีนะครับไม่มีการเก็บภาษีที่ สูงเกินไปเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีตลาดกลางสำหรับการค้าขายนะครับ ถามว่าต่างๆเหล่านี้เรารู้ได้ยังไงก็คือมีการบันทึกอยู่ในศิลาจารึกนั่นเองนะครับอันนี้เรียกได้ว่าท่านมองการไกลมากๆเลยครับมีการให้คนทำศิลาจารึกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการบันทึกเรื่องราวนะครับต่างๆไว้ในศิลาจารึกนะครับ นี่นะครับศิลาจารึกก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือศิลาจารึกนะครับและที่สำคัญนะครับนอกจากนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับท่านมีระบบพ่อปกครองลูกแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ดังมากๆเลยก็คือท่านมีกระดิ่งอยู่ที่หน้าวังนะครับ พอเราไปกดแล้วนะครับแบบนี้นะฮะท่านก็จะให้ทหารออกมารับเรื่องราวร้องทุกข์ของเรานะครับและเรื่องไหนที่สำคัญมากๆเราก็สามารถเข้าไปร้องทุกข์กับกษัตริย์ได้โดยตรงนะครับโอ้โหนี่ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะฮะ และเราจะไปดูที่กษัตริย์องค์ที่3นะครับ นั่นก็คือพระมหาธรรมราชาที่1วงเล็บลิไทยนะครับเป็นกษัตริย์นักธรรมของสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทำไมท่านถึงได้ชื่อว่ากษัตริย์นักธรรมนะครับ ประวัติของท่านนะครับท่านเป็นกษัตริย์องค์แรกของไทยที่ได้รับการอุปสมบทนะครับหรือว่าได้รับการบวชนั่นเองนะฮะ แล้วก็ท่านขึ้นครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. 1890 นะครับถึง 1910 นะครับ มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ทีนี้มาดูผลงานสำคัญของท่านนะครับ ผลงานสำคัญของท่านนะฮะมาดูอย่างแรกก่อนนะครับก็คือ 1. ท่านแต่งไตรภูมิพระร่วงนะครับในปีพ.ศ. 1888 นะครับเลขนี้จำง่ายจำให้ดีนะครับซึ่งเป็นวรรณกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับอธิบายความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์การทำบาปบุญคุณโทษนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ใช้ยึดเป็นแบบแนวทางในการศึกษาในปัจจุบันนะครับ2ก็คือเปลี่ยนระบบพ่อปกครองลูกมาเป็นแบบระบบรวมอำนาจให้มากขึ้นนะครับเพื่อการปกครองนะเพราะว่าคนมันเยอะขึ้นอ่ะมันก็ต้องแบบมีระบบที่แบบเข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับผลงานด้านที่3นะครับมีการแต่งตั้งขุนนางเพื่อช่วยในการบริหารประเทศนะครับ4ก็คือสร้างวัดและเผยแพร่หลักธรรมในพุทธศาสนานะครับ5ส่งเสริมให้พระสงฆ์ศึกษาและเผยแพร่พระธรรมนะครับ ก็คืออาณาจักรตอนนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับจะมาใช้ระบบพ่อปกครองลูกแบบเดิมไม่ได้แล้วนะก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปตามยุคตามสมัยนะครับ และนี่ก็คือพระมหาธรรมราชาที่1ลิไทยนะครับ เอาละนะครับนั่นก็คือประวัติและผลงานของกษัตริย์ทั้ง3พระองค์ที่มีความสำคัญต่อสุโขทัยและต่อชาติไทยเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับเพราะว่า แมปนี้นะครับผมได้สร้างขึ้นมาในรูปแบบของเกม Roblox นะครับเพื่อนๆที่มี Account Roblox สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับและเพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ